มันเป็นไป
สาธุครับ สาธุครับ
โอ้ยมีสาวน้อยมาใส่บาตรด้วยนะครับเนาะ
สาธุนะครับสาธุครับสาธุครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักมากเลยสองพี่น้อง
สาธุครับ โอ้เก่งจังเลยลูก
อ่า สาธ
เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย โอ้ สาธุ สาธุลูก
เออ สาธุลูก
สาธุลูก
เออสาธุครับผม เออ เมื่อคืนนี้ก็ อนุโมทนาสาธุ ครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกทุกท่านนะครับนะ อืม สาธุครับ อ่า
สาธุครับ สาธุครับ ถ้าไหนหนักแตะข้างบาทนะครับ สาธุลูก สาธุ สาธุเก่งจังเลย
อาตัวเล็กอะ
ครับ
อา
สาธุลูก สาธุครับ
ให้ถ่ายรูปผมมามองมองแต่คนแต่ไม่ได้มองกล้องพอหันมาอีกทีไม่รู้หายไปไหนนะ ไอ้กล้องก็อยู่ข้างล่าง <chuckles> เออโอ๊ยน่ารักจังเลยสาธุครับผมเอ่อใจเย็นนะแม่เด้อใส่ทีชุดเอาก็ได้แม่
ชาวอำเภอไชยปราการด้วยครับผม
เออจ้ะสาธ
สาธุครับ
ไปทานุได้นะครับ สาธุครับ โอ้ สาธุ
สาธุครับ เคยเจอไหม
ครับกลับไปทานได้นะครับแตะเลยครับสาธุครับ
เคยเจอว่า นี่ไก่ ในแกงข้าเจ้า นี่ไง นี่นี่ไข่พอ
อ๋อ
นี่ไข่
อ๋ออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้มาจากไหน
นี่ไข่
แตะบาทได้เลยนะครับ แตะบาทได้เลย แตะแตะเลยครับ
นี่ไข่ครับ
สวัสดีครับ <chuckles> มาจากไหนเนี่ยครับผม
ครับ
อือฮึ
เออ โล่งทางว่า
ขอบคุณนะครับ
ครับไม่รู้จักด้วย สาธุนำเด้อไอ้โพะไอ้เบะเด้
ตอนนี้นะครับ
อสาธุบุญ
ทาง
อันนี้ครับพี่น้อง
พี่อ้ายแก้วนะครับเนาะ
เพื่อนกันนะครับพี่ไพบูลย์อันนี้ก็คุณตานี้นะครับแม่นงนะครับพี่น้อง
คณะศรัทธาเพิ่น ได้ มีการแจกมะขามป้อม
ทาง สาวลาวด้วยนะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุ
มีการแจกมะขามป้อมนะครับ
ครับ
ท่านสามารถมารับได้นะครับที่โต๊ะนะครับ
นี่
ที่โต๊ะข้างปลับพิธีนะครับ
เออ ฮะ
นี่มาทำอะไรเนี่ย มามาจากไหนครับ
นี่คนคนนี้เนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ญาติพี่น้องผมทั้งนั้นแหละ คนคนแท้เลย
<chuckles> อนุโมทนาสาธุครับอันนี้
ครับครับ สวัสดีครับอนุโมทนาบุญด้วยนะคร
สาธุครับอนุโมัทนาสาธุนะครับ
บ
อนุโมทนาสาธุนะครับ สาธุครับ
ใครบุญเยอะใส่ถุงมาให้ด้วยนะครับ
สาธุครับสาธุครับแตะเลยครับแตะเลย แตะเลยครับ สาธุครับ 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 สาธุครับ
อันนี้ก็อยู่หลายช่องเลยนะครับเนาะโอ้ค่อยๆวางนะครับเด้อค่อยๆวางค่อยๆวางนะครับเนาะใจเย็นใจเย็นเด้อครับเด้อถ้ากล้องนะ
ค่อยวางเด้อค่อยวางเด้อ ถ้าหนักแตะข้างบาทนะครับเดี๋ยวผมรับให้
ค่อยๆวางอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ
ครับ
อ่า
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
โอ้สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ใส่ช้าๆเด้อบ่ต้องรีบเด้อกดชัตเตอร์บ่ทันได้ครับ เออ เฮ้ยมาแปลกนะ แต่ละคนเลย
สาธุครับสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุโทษโทษครับโทษครับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ
ครับโอ้นี่มาจากไหนครับ
แตะข้างบาทนะครับ
มาไกล
ก็คงจะเรียบร้อยนะครับณตรงนี้แล้วนะครับเนาะ
อันนี้อันนี้มาจากไหนเนี่ย
หวังว่าทุกท่านทุกคน
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะครับ ที่ได้ตั้งอกตั้งใจ
ไม่ไม่ต้องเดินไปไม่ต้องเดินไป
จากบ้านจากซอง
โอเค
มาในช่วงเช้านี้นะครับ
เดี๋ยวบัง เออจะได้ไม่ต้องบัง โอเคจ้าฮะ
เรียนเชิญญาติธรรมนะครับนักเรียนนักบุญเฮาที่เสื้อนะครับที่เสื้อ ท่านใดสะดวกก็ขอเรียนเชิญนะครับมาพร้อมกันที่ตรงเสื้อนี่นะครับเพื่อเราจะได้
เออ
กล่าวคำ สมทานศีลนะครับ
อ่ะสา
แล้วก็จะได้
ธ
รับพุรจากทางหลวงตานะครับ
ยาครับโอ้
ซึ่งในขณะนี้นะครับเราจะได้ร่วมกันพร้อมใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย นะครับ แล้วจะได้ รับสมทานศีล ห้า พร้อมกันนะครับ เมื่อทุกท่าน พร้อมแล้วนะครับ กราบหนึ่ง
อภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยา มะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุ
สังฆังนะมามิ
ครับขอคนที่อยู่ใกล้ประเคนขันศีลนะครับ ครับเอาขันต่อไปประเคนขัน
วางเลยครับท่านท่านปล่อยมือเลยครับปล่อยมือ
มะยังพันเตวิสุง
วิสุงลักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมะยังมันเต วิสุงลักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยามปิมะยังปันเต วิสุงลักขณทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต